สวัสดีครับ ชื่อคมกฤษ รอดสิน หรือเด็กๆเรียกกันครูต๊อบนะครับ เป็นผู้ก่อตั้งสถาบันปะปัญญาจังหวัดสุโขทัย และเป็นครูสอนวิชาคณิตศาสตร์อยู่ในสถาบันนะครับ จุดเริ่มต้นของสถาบันปะปัญญา เราไม่ได้อยากเป็นแค่สถาบันกวดวิชาที่ให้เด็กได้เรียนความรู้แล้วก็นำไปสอบเพียงอย่างเดียวนะครับ เราอยากจะเป็นสถานที่ที่เด็กรู้สึกปลอดภัยในการที่จะเข้ามาปรึกษา หรือว่าเข้ามารับฟังปัญหาต่างๆที่เขามีนะครับ เพื่อแก้ไขร่วมกันนะครับ โดยแนวทางการสอนที่เราวางโครงสร้างไว้ก็คือเราจะเริ่มต้นจากสิ่งที่ชอบแล้วขยายกรอบไปสู่เรื่องที่จำเป็น เพราะฉะนั้นเราจะพยายามทำความเข้าใจเด็กทำความรู้จักเด็กให้มากที่สุด เพื่อให้รู้ว่าเขาชอบอะไร แล้วเราจะได้เริ่มต้นจากจุดนั้น เพื่อขยายกรอบเรื่องนั้นนะไปสู่เรื่องที่เขาไปสู่เรื่องที่จำเป็น ไปสู่เรื่องที่เขาควรจะรู้ ไปสู่เรื่องที่สำคัญที่เขาจะต้องรับรู้ในช่วงวัยของเขาในช่วงวัยต่างๆ ที่เขาเข้ามาเรียนด้วยกันกับเรานะครับ สถาบันปะปัญญานะครับ เป็นการรวมคำนะครับคำว่าปะปัญญานะครับ เป็นการรวมคำของสองคำด้วยกันนะครับ ก็คือคำว่าปะและคำว่าปัญญา ปะเนี่ยจะหมายถึงการพบปะกัน การมาเจอกันนะครับ แล้วก็หรือปะเนี่ยจะแปลว่าการแก้ไขก็ได้เหมือนเราปะผ้าให้มันดีขึ้นนะครับ ส่วนปัญญาเนี่ยแปลว่าความรอบรู้ เพราะฉะนั้นปะปัญญาเวลามาชนกัน ก็จะหมายถึงการพบกับความรอบรู้ หรือว่าการแก้ไขเพื่อให้เกิดความรอบรู้ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือชื่อหรือว่าความหมายของสถาบันปะปัญญาเรานะครับ แล้วก็เป้าหมายนะครับที่อยากให้เกิดขึ้นในอีก สามถึงห้า ปีข้างหน้านะครับ ก็คือข้อที่หนึ่งนะครับ สถาบันปะปัญญาเนี่ยอยากจะเป็นที่รู้จักของจังหวัดอื่นๆ ทั่วประเทศเลยนะครับ ไม่ใช่แค่จังหวัดสุโขทัยอย่างเดียว เราอยากจะให้จังหวัดอื่นๆเนี่ยได้มีโอกาสรู้จักกิจกรรมที่เราทำนะครับ รูปแบบการเรียนการสอนที่เราสอนที่เรามีกันนะครับ อยากให้จังหวัดต่างๆ จังหวัดอื่นๆเนี่ยได้เข้าใจหรือว่าได้มาเห็นภาพต่างๆเหล่านั้นด้วยกันนะครับ แล้วก็ข้อสองเนี่ยเราอยากจะมีหลักสูตรรวมถึงสื่อการสอนที่พร้อมสำหรับการก้าวไปถึงจุดนั้น คือจุดที่คนหลายๆจังหวัดได้รู้จักเรานะครับ แล้วก็แนวทางการสอนหรือว่าเอ้ยเขาเรียกว่าแนวทางการศึกษาในอนาคตที่ควรจะเป็นนะฮะว่าควรจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็ในมุมมองของสถาบันปะปัญญาเนี่ยมองว่าประเด็นที่หนึ่งเนี่ยการศึกษาในอนาคต ควรเป็นการศึกษาที่ตอบโจทย์การใช้ชีวิตจริงนะครับ ปัจจุบันเนี่ยการศึกษาเนี่ยมันมักจะตอบโจทย์เกี่ยวกับภาคอุตสาหกรรมหรือว่าภาคโรงงาน ถ้าเกิดว่ามีการตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้ชีวิตจริงมากขึ้น ก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่ออนาคตนะครับ แล้วก็ประเด็นต่อไปเนี่ยคิดว่าปัจจุบันเนี่ยเด็กๆเนี่ยมีวิชาเรียนที่เยอะมากจนเกินไป ถ้าเราลดจำนวนวิชาเรียนลงให้น้อยลงได้เนี่ยก็ทำให้เด็กมีเวลาที่จะโฟกัสสิ่งที่เขาสนใจหรือวิชาที่เขาสนใจได้ดีขึ้นนะครับ ก็ลดให้น้อยลงไปเลยนะครับ แล้วเราก็ไปแก้ปัญหาว่าเอ้ยถ้าเด็กว่างขึ้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปแก้ปัญหาตรงนั้นเอาอีกทีนึง แต่เมื่อเด็กมีเวลามากขึ้น เขาจะได้โฟกัสสิ่งที่เขาสนใจจริงๆได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าอยากจะให้มีวิชาไหนเป็นวิชาบังคับนะประเด็นต่อไปนะก็คือถ้าเราเลือกวิชาไหนเป็นวิชาบังคับปุ๊บเนี่ยอยากจะให้มีการเรียนประวัติศาสตร์ของวิชานั้น เพื่อให้เด็กรู้ที่มาที่ไปก่อนที่จะเรียนวิชานั้นจริงๆ ควรจะใส่ประวัติศาสตร์ของวิชานั้นๆลงไป เด็กจะได้เข้าใจที่มาที่ไปนะครับของวิชาที่เขาต้องเรียน เขาจะได้รู้สึกว่าเห็นความสำคัญมันนะครับ แล้วก็ Genius School เนี่ยกับการศึกษาในอนาคต คิดว่าทาง Genius School เนี่ยมีความเข้าใจเรื่องของเทรนด์โลกเป็นอย่างดี รวมถึงมีความเข้าใจศาสตร์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับเด็ก ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยมีผู้คนที่เข้าใจเนี่ยจำนวนไม่มากเท่าไหร่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสอนแบบโค้ชการสอนแบบ Facilitate นะครับ การเข้าใจความแตกต่างของเด็กที่ว่าเด็กมีหลาย type หลายแบบต่างๆ พวก Talent Dynamic นะฮะ คือปัจจุบันความเข้าใจความรู้ตรงนี้ยังไม่แพร่หลาย ถ้า Genius School เนี่ยมีโอกาสที่จะเข้ามาช่วยเรื่องการศึกษาไทยก็น่าจะเป็นประโยชน์อย่างมากเลยนะครับ แล้วก็โลกของเรานะครับกำลังเดินทางไปสู่ยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นทุกๆวัน การเรียนแบบท่องจำชุดความรู้เก่า ไม่เพียงพออีกต่อไปแล้ว ทุกที่ทุกเวลาล้วนเกิดความรู้ใหม่ๆได้ทั้งนั้น เราจำเป็นต้องพร้อมที่จะเรียนรู้ตลอดเวลา และเรียนรู้ไปตลอดชีวิต ประโยคสุดท้ายนะที่อยากจะฝากไว้นะครับ ที่ทิ้งท้ายไว้เกี่ยวกับการศึกษานะครับก็คือเปลี่ยนโลกทั้งใบให้กลายเป็นห้องเรียน เพราะฉะนั้นวันนี้โลกใบนี้มันเป็นเหมือนห้องเรียนไปแล้วครับ มันไม่ใช่แค่เราไม่ใช่แค่ต้องรอเรียนแค่ในห้อง เราต้องมองให้ออกว่าทุกที่ที่เราพบเจอสามารถเป็นห้องเรียนเราได้หมดเลย เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ว่าเราต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตและทุกที่คือห้องเรียนของเรา เปลี่ยนโลกทั้งใบให้กลายเป็นห้องเรียนครับ สวัสดีครับ